สวัสดีครับ สำหรับขั้นตอนนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนที่ต่อเนื่องมาจากการสร้างจอยในตัวอย่างที่แล้วนะครับ โดยที่เราจะมีเมนูสำหรับการสร้างจอยนะครับแล้วเราก็ add joint มาเพื่อที่จะให้ครอบคลุมตัวโมเดลทั้งหมด คราวนี้ครับจะเป็นขั้นตอนต่อมานะครับก็ผมขอเรียกว่าขั้นตอนที่สองแล้วกันสำหรับการทำ Animation ด้วยโปรแกรม Milkshape ครับขั้นตอนต่อมาก็คือว่านะครับ vertex นะครับก็คือจุด ต่างๆที่มีอยู่ตรงโมเดลตัวละครนะครับ เมื่อผมคลิก select vertex นะครับ จะเห็นได้ว่าจะมีจุดสีแดงเกิดขึ้นนะครับจากการลากเมาส์นี่คือจุด vertex นะครับจุดสีแดง จุด vertex เส้น edge นะครับเส้น face จนรวมกันเป็น polygon หนึ่งนะครับในงานโมเดลสามมิติ นะครับเมื่อทำการ export เข้าไปใช้งานในตัวเกมแล้วนะครับจะต้องมี ส่วนรับผิดชอบนะครับหรือว่าส่วนที่จะทำการควบคุม นะครับเพื่อที่ให้แสดง Animation ในตัวเกมออกมาได้ เพราะฉะนั้นนะครับขั้นตอนนี้เราก็จะจำเป็นที่จะต้องทำให้จอยแต่ละชิ้นที่อยู่ภายในตัวโมเดลของเรานะครับมีการ รองรับ นะครับจุด vertex ต่างๆเส้น face เส้น edge polygon ต่างๆที่อยู่บนตัวโมเดลทั้งหมดนะครับก่อนที่เราจะ export ไปซึ่งจะอยู่ในรูปแบบของไฟล์ที่มีนามสกุลเป็น .x นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับก็คือ ผมจะเข้าไปที่แท็บเมนู Joint นะครับซึ่งจะปรากฏรายการของ Joint ทั้งหมดที่อยู่ในตัวโมเดลสามมิติของเรานะครับ โดยที่ในขณะนี้นะครับโมเดล ศัตรูของผมนะครับมีจอยทั้งหมด ยี่สิบแปด จอยนะครับเมื่อผมทำการดับเบิลคลิกแต่ละจอยก็จะปรากฏ จุดสีแดงขึ้นนะครับ เพื่อที่จะแสดงตัวว่านี่คือจอยที่หนึ่ง นะครับจอยที่สองจอยที่สามจอยที่สี่จอยที่ห้า จอยที่หกนะครับจอยที่เจ็ด จอยที่แปด เก้านะครับไล่ไปจนครบ ทั้ง ยี่สิบแปด จอยนะครับ ความหมายของผมก็คือนะครับจอยแต่ละตัวนะครับที่ถูกสร้างเข้าไปนะครับจากแท็บเมนูจอย จะต้องมีส่วนที่รับผิดชอบนะครับ ส่วนที่รับผิดชอบนั้นนะครับจะได้จาก วิธีการดังนี้นะครับเริ่มกันที่จอยหนึ่งครับ ก่อนอื่นครับก่อนที่เราจะเข้าไปที่แท็บ Joint นะครับไปที่แท็บโมเดล นะครับคลิก select เป็น vertex ไว้นะครับ กรณีที่คุณมีการติ๊กถูกที่ ignore backface ตัวนี้นะครับให้ติ๊กออกไป นะครับโดยที่เราจะทำการ ใช้เมาส์ลาก vertex ต่างๆ face edge ต่างๆที่อยู่บนตัวโมเดลให้เข้ากับ joint แต่ละชิ้นนะครับ ตรวจเช็คแท็บโมเดลของคุณก่อนที่จะเข้าไปทำงานในเมนู Joint นะครับ Select เลือก Vertex นะครับ ติ๊ก Ignore Backface ออกนะครับ กลับไปที่แท็บ Joint อีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้ก็เริ่มกันได้เลยครับ ไปที่ Joint ที่ หนึ่ง ก่อนนะครับ เมื่อเราคลิกแต่ละ Joint นะครับ ก็จะ Activate เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็จะแสดงส่วนที่ทำการเชื่อมต่อกันเป็นโครงสร้างทั้งหมดที่เป็นสีเขียวนะครับ เพราะฉะนั้น Joint ที่ หนึ่ง ก็คือ Joint เป็นชิ้นแรกนะครับ และทุกชิ้นจะควบคุมทุกชิ้นของโมเดลนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับให้คุณกด Shift ขวานะครับ กด Shift บนคีย์บอร์ดนะครับ กด Shift บนคีย์บอร์ดค้างไว้แล้วก็ลากเมาส์ครอบให้เป็นสีแดงดังนี้นะครับ กด Shift ค้างไว้แล้วลากเมาส์ครอบทั้งตัวโมเดลสำหรับจอยหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้จอยหนึ่งนั้นควบคุมตัวโมเดลทั้งหมดนะครับ ในกรณีที่คุณต้องการที่จะให้โมเดลคุณตีลังกานะครับ คุณก็จะมาทำการ rotate ตัวจอยนี้เพื่อให้แสดง Animation ของการตีลังกานะครับ เปรียบเสมือนกับว่าจอยหนึ่งนี้จะรับผิดชอบทั้งหมดของตัวโมเดลนะครับ กด Shift ค้างไว้บนคีย์บอร์ด แล้วก็กดคลิกเมาส์ซ้ายนะครับ ลากให้เป็นสีแดงทั้งหมดนะครับ ต่อจากนั้นไปเลือก Assign ครับที่อยู่ในเมนูของ Joint จะทำการคลิกกี่ครั้งก็ได้ครับในการ Assign แต่ว่าคุณต้องกด Shift แล้วก็ลากเมาส์เพื่อที่จะให้จุด vertex ของคุณเป็นสีแดงนะครับ ผมปล่อยเมาส์ครับ ขั้นตอนนี้ของผมเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือการกำหนดให้จอยหนึ่งนั้นทำการรองรับนะครับ vertex face edge polygon ทั้งหมดของตัวละครนั่นเองนะครับ พอไปดูที่จอยที่สองครับ จอยที่สองนี้นะครับ วัตถุประสงค์ของผมก็คือต้องการที่จะให้ควบคุมในการเอนตัวนะครับ เอนตัวมาข้างหน้า เอนตัวถอยหลังนะครับ เอนตัวมาข้างหน้า เอนตัวถอยหลัง เพราะฉะนั้นจอยที่สองของผมก็จะทำการลากเมาส์นะครับ กด Shift ที่คีย์บอร์ดค้างไว้แล้วทำการลากเมาส์เพื่อที่จะให้ครอบครึ่งบนของตัวละครนะครับ หมายความว่าผมต้องการที่จะให้จอยนี้นะครับ จอยหมายเลขสองควบคุมครึ่งบนของตัวละครนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการกันครับ กด Shift ค้างไว้ที่คีย์บอร์ดแล้วลากเมาส์ซ้ายครับนะครับ กด Shift ค้างไว้แล้วลากเมาส์นะครับ คุณต้องกด Shift ค้างเสมอก่อนที่คุณจะเข้าไปกด Assign เพื่อที่จะให้จอยนี้รับผิดชอบครึ่งตัวโมเดลนั่นเองนะครับ นี่คือการทำงานจอยที่สองของเรา ปล่อยปุ่ม Shift ออกนะครับ แค่นี้ก็เป็นเสร็จสิ้นขั้นตอนการ assign แล้วนะครับ จอยที่ สาม เช่นเดียวกันครับ เราก็จะไล่ให้ครอบคลุมนะครับกลางตัวละครของตัวโมเดลนะครับ สามารถที่จะเคลื่อนที่งอได้นั่นเองนะครับ การทำงานก็จะคล้ายๆกันครับ กด Shift นะครับที่คีย์บอร์ดค้างไว้แล้วก็ลากเมาส์นะครับ ต้องกด Shift ค้างไว้เสมอก่อนที่เราจะไปคลิกปุ่ม Assign นะครับ เรามาดูการ Assign Vertex ให้กับจอยที่ สาม นะครับ ปล่อยปุ่ม Shift ออกนะครับบนคีย์บอร์ด หลังจากที่เสร็จขั้นตอนนะครับ นี่ก็จะได้การ assign Joint สาม ให้เข้ากับโมเดลตัวละครเรียบร้อยครับมาดูที่ Joint สี่ ครับ เราก็จะให้ Joint สี่ นี้ทำหน้าที่ควบคุมในส่วนของช่วงกลางอกนะครับของตัวโมเดล ขั้นตอนก็เช่นเคยครับ กด Shift บนคีย์บอร์ดค้างไว้แล้วก็ลากเมาส์ซ้ายนะครับนะครับ กด Shift ค้างไว้กด Assign นะครับ แล้วก็ปล่อยปุ่ม Shift ออกนะครับ เพียงแค่นี้ก็เป็นการทำงานที่จะสั่งให้จอยแต่ละชิ้นนั้นนะครับ รับผิดชอบ vertex ตรงไหนของตัวโมเดลนะครับ คราวนี้เราไปดูจอยที่ห้านะครับ เราก็จะให้ควบคุมในส่วนของนะครับ ส่วนของช่วงคอนะครับ อาจจะมีการงอในช่วงของคอได้นะครับ คลิกเข้าไปที่จอยห้าให้ activate เป็นสีแดงนะครับต่อจากนั้นครับ กดปุ่ม Shift บนคีย์บอร์ดนะครับ ลากเมาส์ซ้ายครอบ vertex ที่เราต้องการจะควบคุมนะครับในการเลือกให้เป็นสีแดงนะครับ เราก็จะคลิกเมาส์ซ้าย แต่ถ้าเราต้องการที่จะ deactivate ออกก็คือ สมมติว่าเรามีการลากไปครอบ vertex ที่ผิดนะครับ เราก็คลิกเมาส์ขวานะครับ ลากในส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปนะครับ ให้เป็นสีขาวก็คือส่วนที่เราไม่กำหนดให้กับจอยนั่นเองครับ ส่วนของจอยที่หกนะครับ ส่วนของปลายจอยของตัวโมเดลนะครับ เราไม่จำเป็นที่ต้องกำหนดก็ได้ เนื่องจากว่าเมื่อเราทำการหมุนจุดพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนของปลายของตัวโมเดลนั่นเอง ก็คือเราไม่จำเป็นที่จะต้อง assign นะครับ สามารถที่จะข้ามไปได้ นี่คือเทคนิคของผมนะครับ ก็คือเป็นถ้าเป็นลักษณะของจอยที่เป็นจุดปลายต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลายของส่วนหัว ปลายของส่วนแขนทั้งสองข้าง แล้วก็ปลายของส่วนเท้านะครับ ผมจะข้ามการ assign joint ให้กับโมเดลตัวละครออกไปนะครับ แล้วผมก็ไปทำงานกับจอยที่เจ็ดได้ทันทีครับ โดยที่จอยที่เจ็ดนั้นจะทำการหมุนในส่วนของหัวไหล่นะครับ วิธีการในการ assign ก็กด Shift ค้างไว้เช่นเคยครับ ต่อจากนั้นก็ลากเมาส์นะครับ ครอบ vertex ที่เราต้องการจะควบคุมนะครับ เราก็จะไล่จอยให้รับผิดชอบไปทีละส่วนทีละส่วนนะครับ ซึ่งจอยแต่ละชิ้นที่อยู่บนตัวโมเดลก็จะมีจุดที่รับผิดชอบที่แยกย่อยลงไปนะครับ เมื่อเราไปทำงานในโหมด Animation เราก็จะเห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ จอยที่แปดนะครับ ผมก็จะให้ครอบคลุมในส่วนของช่วงต้นแขนลงไปนะครับ จนถึงส่วนของปลายนิ้วนะครับ กด Shift ค้างไว้ที่คีย์บอร์ดเช่นเคยครับ แล้วก็ทำการลากเมาส์ซ้ายเพื่อให้จุด vertex activate เป็นสีแดง ต่อจากนั้นทำการคลิก assign นะครับ เป็นการกำหนดให้กับ joint แปดนะครับ แล้วสำหรับจอยที่เก้าก็เช่นกันครับ จอยที่เก้าก็จะเป็นการควบคุมการงอของช่วงแขนนะครับ เราก็จะไล่จากช่วงแขนลงไปจนถึงปลายนิ้วนะครับ กด Shift ค้างไว้ที่คีย์บอร์ดนะครับ ทำการลากเมาส์ให้เป็นจุดสีแดงแล้วก็คลิก Assign สำหรับจอยที่สิบนะครับ จะให้ควบคุมตรงไหนนะครับ เพื่อเป็นการควบคุมการงอของช่วงฝ่ามือนะครับ ข้อมือนั่นเองนะครับ ควบคุมการงอของข้อมือ โดยที่ขั้นตอนก็จะเหมือนกันนะครับ ก็คือทำการกด Shift ค้างไว้นะครับ ลากเมาส์ครอบจุดที่เราต้องการจะควบคุมนะครับ แล้วก็กด Assign จอยที่สิบเอ็ดนะครับ จอยที่สิบเอ็ดจะให้ควบคุมในส่วนของการงอ นะครับของนิ้วมือนะครับ ซึ่งจะควบคุมที่จุดนี้แล้วให้ ควบคุมการงอของข้อมือทั้งหมดนะครับ จอยที่สิบเอ็ดก็เช่นเคยครับ กด Shift ค้างไว้เสมอนะครับ เวลาที่คุณต้องการจะ assign joint นะครับ กด Shift ค้างไว้ลากเมาส์ครอบแล้วคลิก assign นะครับ เป็นขั้นตอนของการ assign สำหรับ จอยสิบสอง ครับ จะไม่กำหนดนะครับ เนื่องจากเป็นส่วนปลายของโมเดลนั่นเองนะครับ ส่วนปลายหัวปลายข้อมือปลายเท้าไม่ต้องกำหนดนะครับ ข้ามไปได้ทันทีครับ คราวนี้ครับเราจะเข้าไปทำการ กำหนดการหมุนของแขนอีกข้างหนึ่งของตัวโมเดลนะครับ กด Shift ค้างไว้ที่คีย์บอร์ด แล้วก็ลากเมาส์ครอบ vertex ที่คุณต้องการ จากนั้นคลิก Assign นะครับ ต่อจากนั้นครับเราจะทำงานที่จอยสิบสี่นะครับ จอยสิบสี่ก็จะควบคุมในส่วนของการหมุนแขน นะครับ ส่วนบริเวณหัวไหล่นะครับ ขั้นตอนก็เช่นเคยครับ ก็คือกดปุ่ม Shift ค้างไว้นะครับ ลากเมาส์ครอบ vertex แล้วกด Assign นะครับในส่วนของจอยสิบห้านะครับจะควบคุมการหมุนของ ส่วนของแขนเช่นเคยนะครับ มองจุดที่เป็นตัวจอยก็คือจุดหมุนนะครับ คุณต้องการที่จะให้หมุนส่วนไหน คุณก็สร้างจอยแล้วก็ลากให้ไปครอบคลุมส่วนที่ต้องการหมุนนั่นเองนะครับ ขั้นตอนก็เช่นเคยครับ จอยที่สิบหกนะครับก็จะเป็นการ หมุนของข้อมือนะครับ วิธีการก็เช่นเคยครับ กด Shift ค้างไว้นะครับ ลากเมาส์ครอบ vertex และทำการกด Assign ครับ จอยสิบเจ็ดก็จะควบคุมการหมุนงอของนิ้วนะครับ รูปแบบก็เช่นเคยครับ จอยที่ สิบแปด นะครับก็จะเป็นส่วนของปลายของมือนะครับ ในที่นี้เราก็ได้ตกลงกันไว้ว่าเราข้ามตรงนี้ได้ทันทีนะครับ ส่วนของปลายหัวปลายแขนปลายเท้านะครับ โอเคครับมาถึงการควบคุมในส่วนของขาของตัวละครโมเดลนะครับ เริ่มจากขาฝั่งนี้ก็คือจอยที่ สิบเก้า นะครับ ดับเบิลคลิกให้ Activate เป็นสีแดง ต่อจากนั้นครับกด Shift ค้างไว้แล้วก็ลากเมาส์นะครับ เพื่อที่ให้เป็นจุดสีแดงแล้วทำการคลิก Assign จอยที่ ยี่สิบ ครับก็จะเป็นส่วนของการงอของขาของตัวละครนะครับ กด Shift ค้างไว้เช่นเคยครับ แล้วก็ทำการลากเมาส์ครอบ vertex แล้วก็ทำการกด Assign ให้กับจอย ยี่สิบ นี้มาถึงจอยที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับรูปแบบก็จะเราอาจจะมีการควบคุมช่วงขาล่างนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ทำ Animation เวลาคุกเข่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งเมื่อคุณได้ลอง assign vertex แล้วก็มีการสร้างจอยควบคุมตัวละครในลักษณะต่างๆ ที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ สูตรมันก็จะเป็นขั้นตอนที่เป็นสเต็ปนะครับ หมายความว่าเราต้องสร้างจอยที่ควบคุมจุดหมุนต่างๆ ของตัวละครโมเดลในเกมนะครับ จอยก็จะเป็นส่วนที่รับผิดชอบการหมุนการเคลื่อนที่ต่างๆนะครับจอยที่ ยี่สิบสอง นะครับก็จะเป็นการควบคุมปลายเท้านะครับกรณีที่คุณต้องการให้มีการยกฝ่าเท้ายกอะไรขึ้นมาได้นะครับ คุณก็ใช้วิธีการสร้างจอยที่ให้เลื่อนลงไปถึงลักษณะของข้อเท้านะครับ แล้วก็กดชิปค้างไว้ที่คีย์บอร์ดนะครับ ลากเมาส์ซ้าย แล้วก็เลือก Assign เช่นเคย จอยยี่สิบสามนะครับ ก็จะเป็นจอยที่เป็นปลายเท้านะครับ ตรงนี้เราก็ข้ามไปได้เลยนะครับ จอยที่เป็นปลายเท้า ครับ ไม่จำเป็นที่ต้องกำหนด ให้รับผิดชอบ vertex ไหน ตัวละครก็สามารถทำงานได้นะครับ Maximize กลับไปทำงานที่มุมมองข้างหน้าอีกครั้งหนึ่ง ครับ คราวนี้เราก็จะเหลือเพียงแค่การควบคุมขาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ รูปแบบการทำงานก็จะคล้ายกับ นะครับขาที่ผมได้แสดงให้เห็นแล้วก็คือทำการดับเบิลคลิกเข้าไป ยังจอยที่ทำการรับผิดชอบต่างๆ ที่เราได้สร้างขึ้นนะครับ แล้วก็ไล่ลาก vertex ที่จะ assign ลงไปนะครับ ลากไปจนถึงจุดที่จะหมุนของตัวละครนั่นเองนะครับ ขั้นตอนนี้ก็เช่นเดียวกันครับ จอยที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับ ควบคุมการงอเข่า นะครับ แล้วก็จอยสุด สุดท้ายที่เราจะ assign ก็คือจอยที่ควบคุมการงอของฝ่าเท้านะครับ ก็จะเสร็จสิ้นขั้นตอนการ assign จอยให้กับตัวละครศัตรูของเราแล้ว นะครับจอยที่ ยี่สิบแปด ก็ไม่จำเป็นที่ต้อง assign นะครับ maximize กลับไปดูยังทั้ง สี่ มุมมอง ในที่นี้ผมเลือกทำงานกับมุมมองข้างหน้านะครับ ตัวละครหุ่นยนต์นั้นจะมีวิธีการ assign ที่ค่อนข้างไม่ซับซ้อนเหมือนตัวละครที่เป็นลักษณะของ fighting นะครับ ผมคลิกไฟล์ทำการ save นะครับ เพื่อที่จะ save ไฟล์ชิ้นนี้ไว้นะครับ นี่คือขั้นตอนที่สองนะครับในการ assign vertex ให้ ให้เข้ากับตัว joint นะครับ เพื่อที่จะให้ joint แต่ละชิ้นที่เราได้สร้างขึ้นนั้นมีจุดหมุนที่รับผิดชอบนะครับ เพื่อที่จะสั่งให้เคลื่อนที่ในการทำ Animation ในขั้นตอนต่อไปครับ ขอบคุณครับ